อยากทราบความแตกต่างระหว่าง Alphard AV30 กับ Serena C27 นะครับ ในด้าน 1 ช่วงล่างการนั่งในช่วงความเร็วสูงและก็ต่ำ 2 พวงมาลัย 3 เบรก 4 การเก็บเสียงที่ว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ
ปกติที่นั่ง Alphard แล้วรู้สึกว่านั่งสบายในช่วงความเร็วต่ำผ่านลูกระนาดหลุมบ่อฝาท่อในเมืองได้ดี แต่ค่อนข้างโคลงเคลงในช่วงความเร็วสูง
อืม
หรือบางครั้งขับบนทางด่วนก็มีอาการเหมือนกัน ส่วนการเก็บเสียงก็รู้สึกว่าค่อนข้างดังเมื่อความเร็วเกิน100โดยเฉพาะเสียงลมจากกระจกบานหน้าครับ
ครับ
คือมันเป็นที่โมเมนต์ของรถครับ Alphard เนี่ยมันเป็นรถใหญ่เพราะฉะนั้นรถใหญ่ที่เซ็ตช่วงล่างมันนุ่มเนี่ยพอเวลาขับความเร็วต่ำเนี่ยมันจะนุ่ม
อืม
อืม
แต่ขับความเร็วสูงเนี่ยมันจะมีอาการโยนถ้าเรามุดแต่ในขณะที่ C27 เนี่ย
อืม
มันจะเป็นรถที่เล็กกว่าเพราะฉะนั้นเวลาโยนในความเร็วสูงเราจะรู้สึกว่าโอเคแหละมันก็มีการโยนแต่มันเป็นการโยนที่มันกระชับกว่า
อืม อืม อืม
อืม
Alphard
อืมอืมอืม
แต่การเซ็ตช่วงล่างเนี่ยมันไม่ได้เซ็ตเอาใจคนที่โดยสารอยู่บนรถตู้คันนั้นเท่า Alphard
นะฮะ
ต้องบอกแบบนี้แต่ว่าพวงมาลัยกับเบรกคือพอมันเป็นรถเล็กอ่ะ
ครับ
ความคล่องอ่ะทั้งการเบรกน้ำหนักตัวที่มันโยนไปยังไง
อืม
C27 มันก็ได้เปรียบอ่ะถ้าขับในเมืองนะ
อืม
นะ
นะครับ
แต่การเก็บเสียงเหรอการเก็บเสียงC27 ไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะว่าเก็บเสียงดีไม่ดีกระจกบานหน้าใช่ไหม
เป็นอะคูสติก
แต่ถ้า reference จากที่พี่จิมไปขับที่ญี่ปุ่นรอบที่แล้วเนี่ย
อืม
ครับผม
แกก็ว่ามันดี
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้รู้สึกอะไร
ครับ
เออ
เพราะผมเนาะเพราะผมหลับ
ครับผม
ขอบคุณครับ <laughs> เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะฮะ
จ้ะ